วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คู่รักนะครับ ว่าแบบ แต่ละคู่นั้นเขารักกันแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
อันนี้แฟนพี่ชายใช่ไหมครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้พี่รักกันมากหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ได้รักแล้วเขาเจ้าชู้
อ่า จริงหรือเปล่าครับที่พี่ผู้ชายเจ้าชู้
จริงจริง
ทำไมพี่ผู้ชายเป็นคนอย่างนี้ครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับเพิ่งได้ยิน
เขาบอกว่าพี่ผู้ชายเจ้าชู้ครับหลายใจมีเมียหลายคน
ไม่จริงครับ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 
หลายคนหลายคน
ไม่จริงครับ ใส่ลายนะครับมาเนี่ย
พี่ผู้หญิงนะครับมีผู้ชายหลายคนหรือเปล่า
โอ้อันนี้หนักเลยครับบังอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่เคยคุยกับใครเลย
อุ้ย
ปิดบังอ่ะ
เฮ้ยขอโทษครับ
ระดับบังอ่ะอันเนี้ย
ผมว่าพี่ผู้ชาย
ไม่เคยคุยกับใครเลยตั้งแต่เล่นเกม
อุ้ย รักเดียวใจเดียวเหรอครับเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงไปแบบ ไปบิ๊กเม n เทนคนเดียวแต่แบบซื้อแบบ5 ใบอ่ะ
อุ้ย
อะไรบิ๊กว่าเนี่ย
เผื่อเพื่อนเลยเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเขาแบบเขาชวนไปแบบฟรีฟรีเนี่ยไม่รู้ว่าแบบเด็กเขาไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
เกิน
ขอโทษครับพี่ขอโทษที่ทำให้แบบพวกพี่ทะเลาะกันนะครับ
ไม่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 ได้ทะเลาะ
เอาเลยพี่ใส่กันเลยพี่ใส่กันเลยพี่ พี่
ว่าครับ
พี่คิดว่าดาวบนท้องฟ้ามันมีกี่ดวง
นับไม่ได้หรอก
ทำไมอะพี่
ก็เหมือนที่ เรานับไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะรักเราเท่าไหร่
โอ้ยพี่มาแนวแบบดราม่าอีกแล้วเนี่ย
แต่ว่าอะไรพี่ in love อยู่
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อแฟน
พี่ชื่อแฟนนะครับ
ใช่ครับหนุ่ม
ฮาตาริเลยฮิโตชิบะฮะ
ใช่ฮาตาริฮาตาริฮาตาริ
เหรอ เอาว่าแต่แฟนพูดถึงแฟนเนี่ยแฟนพี่ไปไหนครับเนี่ย
แฟนพี่เหรอจะคุยกับแฟนพี่เหรอ
ใช่ ใช่อยากคุยกับแฟนพี่ครับ อยากถามแฟนพี่ว่าเขารักพี่มากอุ้ย
นี่ไง พี่คุยดิเธอมีคนจะคุยด้วยอ่ะ
โอ้ว่าไง
แฟนพี่เขาไม่คุยกับพี่มาประมาณ3-4 ปีอะนะตั้งแต่ได้มา
เอาดีแฟนพี่เป็นไรอ่ะทำไมแบบไม่พูดไม่จาเลยเหรอ
ไม่รู้ดิเขา เป็นคนเงียบๆนะ
หูเงียบเกินนะบางทีอ่ะ
ใช่
พี่ถือกระทงด้วยนะพี่จะไปลอยใครลอยกับแฟนพี่เหรอ
ถูกต้อง
เอาดี
แน่นอนมีแฟนก็ต้องเลิกกับแฟน
ถึงวันข้างหน้าพี่ไม่มีใครพี่หันขวาพี่ยังเจอผม เฮ้ยไปละ อุ้ยอ๋อพี่อยู่ด้วยอ่ะ
พับจอพอดี
อืมพับจอเล่นพับจีด้วยเนี่ย
ไม่ครับเพิ่งมาเมื่อกี้
ว่าแต่สาวพี่ไปไหนอะสาวพี่ไปไหน
ไม่มีครับ
อะไรพี่ลุมรอใส่หมวกอันนี้ไม่มีสาวได้ไงครับ
ถอดเลยกันละ
อุ้ย แล้วแต่พี่มีสาวๆไหมแบบสาวๆแอบๆแบบนี้
ไม่มีนะครับ
เอาดีโถเสียงหล่อนี้ต้องมีอะไร
ไม่มีจริงครับ
ผมจะบอกว่าพี่เป็นคนดีอ่ะ อย่าบอกพี่เคยเจ็บ
เจ็บมาครับ
ไอ้สัตว์เคยหลอกพี่กู
<laughs>
<laughs>
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมเหรอจอร์จี้ขยี้เจียวครับ
นะครับ โอ้โห
แค่ชื่อก็บาดใจแล้วหัวสีเหลืองเนี่ย
เสียวจัดอ่ะแค่ชื่อก็เสียวแล้วอ่ะ
แน่นอน ต้องการให้พี่เสี่ยวโดยเฉพาะเลยครับ อันนี้พี่ไปทำอะไรครับเนี่ยมาชมวิวเหรอพี่
มาเหม่อครับยืนเหม่อไม่มีอะไรทำครับ
แล้วก็ยืนมองนู่นฝั่งซ้ายนู่นอยู่นะ กระดิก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 
ครับ ก็ทักเอ้ยเขาอยู่กับหนุ่ม
โอ้ย เราเอาเขาพี่ไม่ได้เอาแฟนเขานี่
โอ้โห
หยอกหยอก
แฟนเขาก็ไม่ได้เอาเราเหมือนกันนะ
อุ้ย เราก็ปั้มเลยนะครับพี่